สวัสดีครับพบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะฮะ วันนี้เราจะเริ่มทำองค์ใหม่นะฮะ เป็นพระสิงห์หนึ่งเชียงแสนหน้าตัก12 นิ้วนะฮะ หินดำ เพื่อที่จะให้ครบชุดนะฮะชุดหนึ่งมี3องค์นะสิงห์หนึ่งอู่ทองสุโขทัยนะครับ นี่สิงห์หนึ่งนะฮะ ส่วนอู่ทองกับสุโขทัยนี่ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับ ถึงขั้นตอน ขึ้นรูปหยาบนะครับ จะใช้ตัวนี้นะฮะลูกหมู เขาเรียกลูกหมู7 นิ้วนะฮะใบ7 นิ้ว ใส่ตัวนี้ฮะ รอติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ เมื่อวานไม่ได้ถ่ายลง ไม่ได้ อัดคลิปไว้นะครับเพิ่งมาทำวันนี้นะฮะ เมื่อวานเย็นเกินไป6 โมงกว่าจะเสร็จ งานตอนเย็นเมื่อวานก็พักผ่อนเลยนะครับ วันนี้ก็ทำคลิปวันนี้ นี่ครับเราทำได้ ขึ้นรูปไปตอนนี้ก็ประมาณ 40% แล้วครับ คือขึ้นรูปนะ พระสิงห์หนึ่งเชียงแสนนะครับ หน้าตัก12 นิ้ว หินดำ นี่นะครับ เดี๋ยวจะวาดสัดส่วน เข้าใส่นะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ ครับนี่ก็ถึงขั้นตอนในการ วาดสัดส่วน นะครับ ถึงขั้นตอนในการวาดสัดส่วนของพระ แล้วก็ถึงเวลาขึ้นโต๊ะแกะหยาบ ครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ ครับผมตอนนี้เที่ยงแล้วค่ะเดี๋ยวพักกินข้าวกินปลาเดี๋ยวตอนบ่ายมาลุยกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นรูปหยาบได้ประมาณนี้แล้วครับ ก็ประมาณ 50% แล้วครับผม อาจจะมืดหน่อยฮะในร่ม เดี๋ยวปรับแสงแป๊บ นี่ครับ ครับเดี๋ยวตอนบ่ายเจอกันครับเดี๋ยวลุยกันต่อครับ พักเติมพลังงานก่อนนะครับผม ครับตอนนี้ก็ประมาณ น่าจะประมาณ 60% แล้วครับผม 60% แล้วครับ ทำงานช่วงบ่าย เดี๋ยวรอติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับพบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับ วันนี้เช้าวันศุกร์ที่ 30 เมษายน ปี 64 นะฮะ เริ่มทำงานตอนเช้านะฮะ ของวันศุกร์ สนุกสนานนะครับ ตอนนี้ก็ 70% แล้วครับ สิงห์1หินดำ12 นิ้วนะฮะ ตอนนี้ก็ 70% แล้วครับ ได้ยินเสียงไก่นะเนื่องจากผมเลี้ยงไก่ด้วยนะครับ รอชมขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับ ตอนนี้ได้เวลาพักเที่ยงแล้วนะครับ วันนี้เราทำตั้งแต่เมื่อเช้า มาตอนนี้ก็ 90% แล้วครับผม แต่งหน้าแล้วก็ ทำรายละเอียด เหลือหัวนะฮะ ตอนนี้เหลือหัว นี่เราทำไป 90% แล้วครับ เดี๋ยวตอนบ่ายมาลุยกันต่อนะครับ เดี๋ยว พักเติมพลังก่อนนะฮะ เดี๋ยวบ่ายเจอกันครับ 90% แล้วครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว สวัสดีครับ พบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงเย็น งานผมก็เสร็จพอดีเลยนะครับ สิงห์หนึ่งเชียงแสน 12 นิ้วนะครับ รอส่งให้ช่างขัดเงานะครับ ส่วนขั้นตอนในการแกะนี่เสร็จเรียบร้อยครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ทางช่อง YouTube ของช่อง นิกรคนสร้างศิลปะเนี่ยนะครับ ช่างบ้านนอกนะฮะ จะค่อยๆพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับ สามารถเข้ามาคอมเมนต์ติชมได้นะครับ หรือว่าท่านที่จะติดต่องานก็ได้นะครับ ผมใช้เบอร์โทรไว้ ดังนี้นะครับ 0655431923 นะครับ หรือทาง Facebook ก็ นิกร ช่างแกะสลักพระพุทธรูปนะครับ สามารถโทรสอบถามราคา โทรมาปรึกษาเกี่ยวกับหินได้นะครับ ว่าท่านต้องการหินแบบไหน ราคาเท่าไหร่ พระ ปางอะไรนะครับ ขนาดเท่าไหร่ 5 นิ้ว 7 นิ้ว 9 นิ้ว 12 นิ้ว 16 นิ้ว จนถึงใหญ่กว่านั้นนะครับ โทรมาปรึกษาได้นะครับ ไม่เสียสตางค์นะฮะ ปรึกษาให้ฟรีเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่อง YouTube ต่อไป เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมที่ผมลงนะครับ ผมจะได้ฝากงานศิลปะ ไว้กับ คนรุ่นหลังต่อๆไปนะครับ ช่วงโควิดแบบนี้ก็ไม่ได้ไปไหนฮะ อยู่บ้านทั้งวันก็ทำงานตลอดนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากผลงานผมด้วยนะครับผม ทางช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม